สวัสดีวันเสาร์นะครับ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Pop News Special มาแล้วนะคะ เส้นทางสู่ Miss Universe 2020 นั่นเองค่ะ เสาร์บ่ายแบบนี้ค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคน เอมสาธิดา แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธนั่นเองค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วนี่พี่กำลังกักตัวอยู่น้องเอมก็โซโล่เดี่ยวไปเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่เอ็มก็เล่าเรื่องราวความเป็นมาแหละของอแมนด้ากว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวรายการของเราค่ะ 30 นาทีจัดเต็มวันนี้นะคะ จะพาไปดูไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นของอแมนด้ารวมถึงความพร้อมด้วยว่าตอนนี้เธอพร้อมแค่ไหนแล้วค่ะ
มาดูกันที่ช่วงแรกของเรานะฮะแน่นอนว่าสาวอแมนด้าชาลิสาออบดัมนะฮะตัวแทนของหมู่บ้านไทยแลนด์ของเราตอนนี้ก็บินไปเฉิดฉายอยู่ที่ไมอามี่เรียบร้อยแล้วและแน่นอนว่าเธอนั้นเข้ากักตัวไม่ใช่กักตัวสิเก็บตัวแม่กักตัวนี่จริงๆแล้วไม่ต้องกักแล้วแหละเพราะว่าเธอได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วใช่ไหมแต่ว่ามีการเก็บตัวทำกิจกรรมกับเหล่าสาวงามแต่ว่าก่อนเก็บตัวเนี่ยเธอก็
ค่ะ อืม เข้ากอง ใช่ค่ะ อืม
activity แน่นมากๆเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกของอแมนด้ามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะว่าก่อนจะเข้าไปเก็บตัวเธอมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
แน่น
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Amanda Chalisa Obdam Miss Universe Thailand 2020 นะคะ ตั้งแต่ด้ามาถึงฟลอริดาจะบอกว่าด้าเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่างที่ได้ทำมากเลยนะคะ แต่กิจกรรมหนึ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือการได้ไปนั่งร่องเรือยอชต์แถวฟอร์ตลอเดอร์เดลค่ะ เพราะว่าวิวแถวนั้นเนี่ยสวยมากนะคะ และที่สำคัญเลย จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ด้าประทับใจมากก็คือคนไทยที่อยู่ที่นี่ค่ะ เพราะด้าได้เห็นถึงความสามัคคีได้เห็นถึงรอยยิ้มที่ทุกคนมอบให้ด้านะคะ และกำลังใจขอบคุณทุกคนมากนะคะ ความรู้สึกก่อนเข้าเก็บตัวกับกองใหญ่ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากค่ะ แต่ความตื่นเต้นนี้มันมาพร้อมกับความดีใจ และภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ยังไงการประกวดครั้งนี้ด้าก็จะทำทุกวันให้เต็มที่ค่ะ
คือเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจพร้อมๆกันความมั่นใจมาพร้อมกับความเป็นธรรมชาติ ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วเอ็มรู้สึกว่าเธอก็
เวลาพูด การสื่อสารของเธอนะไม่ว่าจะเป็น body language หรือว่าแม้กระทั่ง skill เรื่องภาษาอังกฤษตรงนี้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะฮะ
เตรียมตัวไปดีมากๆเลยนะคะ รวมถึงแฟชั่นที่เราได้เห็นกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่ากันแบบจัดเต็มเลย แต่ขอพูดถึง2ลุคนี้ก่อนละกัน เป็นชุดไทยที่ทำเอาแฟนๆนางงามทั่วโลกเลยต้องบอกว่าจดจำแล้วก็ตราตรึงมากๆ คือเช้าวันที่ 30 เมษายนค่ะ เธอก็ได้ไปเสริมความเป็นมงคลละกัน ที่วัดไทยก็คือวัดนี้นะ วัดพุทธรังสี Buddhist Temple of Miami ซึ่งเป็นวัดไทยในไมอามี่นะคะ สวยสง่ามากๆ นี่คือชุดไทยอันวิจิตรนะคะ ใช้ผ้าคำเคิบในการตัดเย็บนะคะ โดยผ้าที่ใช้กับชุดนี้ถูกตั้งชื่อเลยนะว่าเป็นอแมนดาคำเคิบนี่มีผ้าเป็นของตัวเองด้วย
ฮะ
เป็นผ้าฝ้ายสอดดิ้นทั้งผืนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของผ้าทอมือจังหวัดน่านนั่นเองมีอีกชุดหนึ่งค่ะชุดไทยของเธอที่ตอนนี้เราเห็นก็คือเป็น2ลุคนะคะ อีกลุคหนึ่งคือชุดที่เอ็มชอบมากๆ เป็นชุดไทยจิตรลดาประยุกต์สีน้ำเงินค่ะ ที่อแมนด้าใส่ไปร่วมงานพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อมือนะคะ โดยจัดขึ้นที่สมาคมไทยอเมริกันนะคะ พร้อมยังได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีแห่งรัฐฟลอริดาด้วยนะคะ มอบประกาศนียบัตรในการมาเยือนรัฐนี้อีกด้วยค่ะ รวมถึงมีการเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเข้าเก็บตัวกับกองประกวดอีกด้วย นี่เป็น2ลุคนะ เป็นแดงอันนึง แล้วก็น้ำเงินอันนึง ชุดนี้ค่ะตัดโดยวนัทกุตูนั่นเองก็เป็นห้องเสื้อที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ เราก็ทำให้เห็นแล้วแหละว่าผ้าไทยสวยไม่แพ้ผ้าใดในโลกนี
ใช่
่
นะแล้วคนใส่ก็ยิ่งแบบว่าเสริมสง่าราศีกันเข้าไปอีกนะฮะอ้าวทีนี้เราจะมาดูในแฟชั่นเซ็ตกันบ้างต้องบอกว่าแต่ละชุดที่เธอเตรียมไปประหนึ่งว่าคิดมาแล้วนะฮะเธอจะไปทำให้ชายหาดไมอามี่นั้นลุกเป็นไฟนะครับผม
ค่ะ <laughs>
วันนี้เราจะไล่กันไปทีละชุดเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
มากันที่ชุดแรกนะฮะเดรสจากโพเมโลนะฮะต่างหูจากปันนะครับแล้วก็กระเป๋านี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สาวๆหลายคนก็มีเอาไว้ในครอบครองนะฮะสำหรั่บ
ใช
Aristotle Bag นั่นเองนะฮะชุดนี้เป็นเดรสสีส้มลายตารางสดใสทีเดียวนะฮะก็อาจจะมีการแหวกเว้าตรงหน้าอกสักนิดนึงนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วออกมาลงตัวเข้ากันทั้งชุดแล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับมาต่อกันที่ชุดที่2กันบ้างอันนี้เป็นเดรสคล้องคอนะฮะทำให้ช่วงพระอาทิตย์ตกดินในอเมริกาเนี่ยต้องเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ร้อนระอุทีเดียวนะครับอ้าวเป็นยังไงภาพมาเลยเป็นชุดจากมิลินนะฮะต่างหูมิลินเช่นกันรองเท้าจากชูแล้วก็กระเป๋าจาก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
Number 3 นั่นเองนะฮะชุดนี้ดูแบบสบายๆผ้าพริ้วๆหน่อยแต่ว่ามีความเซ็กซี่อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะใส่แมสอยู่ก็ตามทีแต่เราเห็น inner มาเต็ม
ทะลุแมส <laughs>
มาต่อกันที่ชุดที่3นะฮะชุดนี้ก็ปังไม่ไหวเหมือนกันสำหรับชุดสีนูดอ่อนปักเลื่อมนะฮะเว้าเอวทำเอาแฟนๆนางงามปรบมือไม่น้อยทีเดียวนะฮะเกลียวกราวเหมือนกันเป็นการโชว์ curve เบาๆนะครับเป็นชุดเดรสจากคาริสตานะฮะต่างหูจากพาเวกระเป๋าจากไฟนอลแล้วก็รองเท้าจาก
ค่ะ
Chinese Rondy ด้วยนะฮะ
ค่ะ
กระเป๋าก็จะมีสีที่ค่อนข้างตัดกับชุดไง
มาอีกหนึ่งลุคที่เอ็มว่าโอ้โหอันนี้เท่มากๆเลยเป็นลุคสุด cool ค่ะกางเกงยีนคือเหมือนจะธรรมดาแต่เธอใส่แล้วมันไม่ธรรมดากางเกงยีนกับ
ฮะ
sport bra สีดำค่ะคลุมด้วยสูทนี่เดี๋ยวให้ดูกันดูสิมันมีความดูสบายๆแต่พอเธอใส่แล้วมันดูเหมือนแบบ
มันมีสไตล์
มันเป็นสไตล์นั่นเองนะคะซึ่งสูทเนี่ยก็จาก Victory Root ค่ะบราจาก Walking Bee นะคะยีนจาก American Eagle ค่ะต่างหูจากปันนะคะแล้วก็แว่นตากันแดดจาก Dior ใครที่อยากจะมี feel แบบได้โชว์เอวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสาวแฟชั่นเหมือนกันนะเอ็มว่ามันก็ดูทะมัดทะแมงดี
มากันที่ลุคที่ 5 กันบ้างนะฮะสำหรับ 2 ลุคบนเรือยอชอันนี้เป็นเกาะอกตัวน้อยนะครับจับ match กับกางเกงขายาวสีขาวด้วยนะฮะเกาะอกจากลาบูติกกางเกงจากวาเลนเทียนะฮะต่างหูจากปันกระเป๋าอริสโตเติลแบ็กอีกแล้วแล้วก็แว่นกันแดดจากเฟนดินั่นเองชุดนี้พี่ชอบมากมันดูแบบ เซ็กซี่
นึกว่าคุณอู๋จะชอบชุดถัดมาอ่ะมาดูอีกหนึ่งลุคบนเรือยอชต์ของเธอดีกว่านะคะเป็นบิกินี่เขาเรียกว่าเป็นลายฉลุสีขาวเซ็กซี่มากเลยอ่ะดูสิกับผมลอนต่างหูทุกอย่างลงตัวมากๆเลยค่ะเดรสจากวินพัทรรินนะคะชุดว่ายน้ำจากซาซี่ต่างหูจากปันค่ะกระเป๋าจาก Number 3 รองเท้าชูนั่นเองนี่
ฮะ โห อ่ะปิดท้ายกันที่ลุคนี้นะฮะกับ Smart Girl นะครับขึ้นเครื่องบินเจ็ต
ว้าว
ชมเมืองกับชุดจัมสูทแว่นตาเก๋ๆนะฮะจัมสูทอันนี้ต้องขอความอนุเคราะห์น้องเอมช่วยอ่านให้พี่หน่อย
เดียนวอนฟอร์สเตนเบิร์กค่ะว้าว
นะฮะ โอ้ขออีกทีได้ไหม
ไม่ได้ทีเดียวพอ
<laughs> ต่างหูก็ มาจากปั่นสร้อยคอก็เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็แว่นกันแดดอันนี้จากวิกตอเรียเบคแฮมนั่นเองนะครับ
เรียกว่าการจัดเตรียมเนี่ยมันยากลำบากมากนะเพราะว่าเราต้องจัดหมดเลยว่าวันนี้ใส่อันนี้ต่างหูคู่นี้คือเธอเซ็ตทุกอย่างไปจากเมืองไทยเลยนะคะก็ต้องปรบมือให้กับทางทีมงานด้วยนะคะแล้วก็อแมน่ด้าเองยกให้เลยให้เป็น
ครับ ใช
fashionista เอ็มว่าสาวๆได้ไอเดียเหมือนกันนะกับเห็นอแมนด้าแบบเนี้ยบางทีเราชอบแบบไหนแล้วก็ไป
ฮะ
mix and match ให้มันเข้ากับตัวเรานั่นเองค่ะเห็นว่าหน้าผมเนี่ยก็ต้องลุยเอง
ครับ
ลงทุนขนาดนี้ยังไงก็ต้องเชียร์คุณหนูบอกเลย
ถูกต้องนะครับไอ้ไงติดตามเอาใจช่วยเธอได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันต่อด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้วาร์ปหน้ากากอนามัยแบบนี้
ค่ะ
We Love Amanda จะไปตำที่ไหนเดี๋ยว่ช่วงหน้าเราจะมาบอกรายละเอียดแล้วก็พูดถึงดีไซเนอร์ของเขาด้วยนะครับช่วงหน้าเจอกันกับ
นี ค่ะ
Pop News Special
ในช่วงนี้มาติดตามรายชื่อผู้เข้าประกวด Miss Universe 2020 ค่ะ แอลเบเนีย พอลา เม เมตุไค อายุ 22 ปี อาร์เจนตินา อาลีนา ลัก อักเซลัส อายุ 22 ปี อาร์เมเนีย มอนิกา กรีกอยัน อายุ 21 ปี อารูบา เฮเลน เฮนันเดส อายุ 20 ปี ออสเตรเลีย มาเรีย ดัตทิล อายุ 26 ปี บาฮามาส ชอนแทน มิลเลอร์ อายุ 25 ปี บาเบโดส ฮิลลารี แอนส์ วิลเลียมส์ อายุ 24 ปี เบลเยียม เดเนีย โคเวนส์ อายุ 27 ปี เบลีส เอริส ซาโกโล อายุ 24 ปี โบลิเวีย เลนกา เนเมอร์ อายุ 23 ปี บราซิล จูเลีย คามา อายุ 27 ปี หมู่เกาะบริติชเวอร์จิน ชาบีเฟรด อายุ 24 ปี ทาง PPTV HD ช่อง 36
อยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 นะฮะ กับรายการ Pop News Special นะครับเส้นทางสู่
ค่ะ
Miss Universe 2020 นะฮะ วันนี้เต็มอิ่มแน่นอนสำหรับใครที่เป็นแฟนนางงาม แต่ในแต่ละวันเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไปดูข้อมูลต่างๆวันนี้เรามัดรวมมาทีเดียวเลยนะฮะสำหรับใครที่ตามเชียร์อแมนด้าอยู่รับรองว่าเต็มอิ่มจุใจแน่นอน
ใช่ แล้วปกตินะคะทุกคนจะเห็นเอ็มอูใส่หน้ากากอนามัยสีขาวที่มันธรรมดารู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไป
ไม่ได้
นี่ <laughs> วันนี้
โลกต้องรู้ว่าเราเชียร์ใคร
ถูกต้องนะคะให้ดูกันนิดนึงแล้วกันขออนุญาตเปิดผมนิดนึงนะนี่ We Love Amanda นะคะต้องขอบคุณแบรนด์ด้วยนะคะ Crystallet นั่นเองที่อนุเคราะห์นะคะหน้ากากอนามัยให้ทั้งพิธีกรทั้งคู่เลยต้องขอบคุณมากๆหลายคนอาจจะบอกว่าหูยได้มาจากไหนเพราะว่าเป็นลายเดียวนะที่
ฮะ
Amanda เขาใส่
อืม
ตอนขึ้นเครื่องก่อนที่จะไปประกวดนั่นเองค่ะก็เป็นแบรนด์ที่ออกแบบนะคะโดยคุณส้มโอซึ่งต้องบอกว่าเป็นอาจารย์เลยนะคะอาจารย์ส้มโอฮิรัญยกฤตค่ะซึ่งประวัติของอาจารย์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะเป็นผู้ออกแบบชุดประจำชาติตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะคะให้กับคุณแนทอนิพรนั่นเองเมื่อปี 2015 ค่ะแล้วก็ชุดประจำชาติ Jewel of Thailand ด้วยนะให้กับคุณน้ำตาลชลิตาค่ะเมื่อปี 2016 นั่นเองซึ่งอแมนด้านะใส่ตั้งแต่วันเดินทางแล้วก็ตลอดการทำกิจกรรมประกวด Miss Universe ที่สหรัฐอเมริกามากๆเลยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเหมือนใกล้ชิดอแมนด้ามากขึ้นหรือเปล่า
ไม่แต่ที่สำคัญนะสำหรับการดูใกล้ๆงานหน้ากาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ย
อืม
การเรียงตัวของคริสตัลเนี่ยมันจะเนียบมากเลยนะฮะคือดูรู้เลยว่างานฝีมือปราณีตแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ให้น้องเอมแจกวาร์ปอีกสักทีฮะต้องไปตามที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ ก็ไปติดต่อได้ที่แบรนด์นะคะเขาจะมี IG Crystallet ก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็มี2ลายเนาะเป็นนี่หัวใจสีแดง
ฮะ
ของเอมแล้วก็หัวใจสีดำของคุณอู๋ค่ะ
อ่ะ นอกจากแฟชั่นของอแมนด้าที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมผ่านหน้าจอ
ค่ะ อืม
PPTV วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเธอเองมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือนอกจากแต่งตัวสวย บุคลิกภาพแล้ว
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกกันมากๆก็คือเรื่องของการตอบคำถามนั่นเอง
โอ้โห
และยิ่งปีนี้เนี่ยนะฮะสถานการณ์โควิด -19 คือทั่วทั้งโลกต้องรับมือกับมันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการติดตามข่าวสารอันนี้สำคัญมากๆนะฮะการจะขึ้นไปบนเวทีการจะไปโชว์กึ๋น
ใช่ ค่ะ
skill ตอบคำถามตรงนี้ต้องเตรียมตัวมากๆเลยนะฮะและนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเดินด้วย
อืม
วันนี้เรามีเสียงอแมนด้ามาฝากด้วยว่าจุดมุ่งหมายในการไปโชว์ของเธอบนเวที Miss Universe 2020 คืออะไรครับ
การเดินบนเวทีเนี่ยแน่นอนว่ามันคือ performance อย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำมันให้ดีที่สุด พอเราเดินออกมาแล้วเนี่ยคนก็อยากจะดูแล้วก็ไม่อยากจะละสายตานั่นคือ จุดมุ่งหมายของเรานะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆก็คือการพูดค่ะ ต้องพร้อมอ่ะน่าจะบอกเลยนะคะ ว่าแบบความมั่นใจทุกอย่างมันสื่อออกมาจากแววตาแล้วก็ท่าทางแบบท่าทางทุกอย่างของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราต้องมีความมั่นใจ และไม่ว่าเขาจะถามอะไรมาถึงแม้ว่าเราไม่รู้เนี่ยเราก็ต้อง adapt ไปให้ได้แล้วก็ตอบให้ได้ตอบให้ปังค่ะ เพราะฉะนั้นเอามั่นใจเอาไว้แล้วก็ ดูหน้างานอีกทีนึง
โอ้โห ต้องขอบคุณอแมนด้ามาก ๆ เลย นี่เป็นบทสัมภาษณ์ Exclusive นะคะ ที่ทาง PPTV ของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์เธอมาเห็นแบบนี้ก็เอาใจช่วย รวมถึงเพื่อนนางงามอย่างคุณพรฟ้า
ใช่
เราคุ้นเคยชื่อนี้กันดีคือพรฟ้าก็เป็นรองอันดับ 2 นะ ตอนประกวด Miss Universe Thailand 2020 นั่นเองค่ะ เธอเป็นคนหนึ่งเลยที่ทำการประกวดให้มันแบบเวทีลุกเป็นไฟตลอดเลยงานนี้ เธอได้มา train อแมนด้าด้วยนะคะ ในเรื่องของการเดิน คือก็เป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือกันนั่นเองค่ะ ครั้งนี้ก็ต้องไปถามเธอสักหน่อยว่าความพร้อมของอแมนด้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
เอาจริงๆแอบกระซิบนะคะว่าวันหนึ่งอะอแมนด้ามีแต่อย่างต่ำคือมัน 3 คลาส แล้วแต่ละคลาสอะมันหนักหน่วงทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น acting เดิน เต้น การพูดนะคะ รวมถึงแบบ speech ต่างๆ ที่อแมนด้าต้องเตรียม เชื่อว่าในการประกวดของ Miss Universe อะค่ะด้าจะทำได้ดีมากๆ
โอ้โห พรฟ้าเข้ามาการันตีแบบนี้ เอ็มเชื่อว่าพัฒนาการเรื่องการเดินอแมนด้าคือจริงๆอ่ะดีอยู่แล้ว
ฮะ อืม
จะได้เห็นว่ามันดีขึ้นไปขนาดไหน เดี๋ยวต้องรอเชียร์นะคะ แล้วก็ขอย้ำวันเวลาแล้วกันพี่อู๋เราจะได้ชมกันนะคะ
ครับ
วันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ วันจันทร์นะคะ ช่วงเช้า 7 โมงเช้า เปิดช่องของเรารอไว้ได้เลยถ่ายทอดสดค่ะ
เชียร์กันมันๆนะฮะเชียร์กันแบบว่าอบอุ่นนะทั้งประเทศของเราเนี่ยจะทำให้
อยู่ด้วยกันออนไลน์
ใช่ใช่ใช่เราจะอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็เชียร์กันแต่ถ้าใครไม่สะดวกออนไลน์นี่เปิดหน้าจอ
<laughs> ค่ะ
PPTV HD หมายเลข36ของเรานะครับเชียร์สดๆกันไปนะช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าไปดูชุดประจำชาติกันหน่อย
ถูกต้อง
มีความเตรียมตัวความพร้อมสามารถแต่งเองได้ไหมสำหรับชุดประกัดนักสู้แห่งสายน้ำไทยช่วงหน้าเจอกันครับ
ในช่วงนี้มาติดตามรายชื่อผู้เข้าประกวด Miss Universe 2020 ค่ะ บัลแกเรีย ราจิเนล่า ชิวเชวา อายุ 24 ปี กัมพูชา สาริตาเล็ต อายุ 25 ปี แคเมรูน อองเชล โคซินดา อายุ 28 ปี แคนาดา โนวา สตีเวนส์ อายุ 25 ปี หมู่เกาะเคแมน มาราย ทิปเปตส์ อายุ 26 ปี ชิลี ดานิเอล่า นิโคลัส อายุ 28 ปี จีน ซุนเจียนซิน อายุ 21 ปี โคลอมเบีย ลาล่า โอลัสกัวกา อายุ 25 ปี คอสตาริกา เอบอน เซอร์ดัส อายุ 28 ปี โครเอเชีย เมียนา ไนอามาริช อายุ 22 ปี กุราเซา ชันตัน เรอิส อายุ 21 ปี เช็กเกีย คาร่าวาลุชโควา อายุ 21 ปี ในช่วงนี้มาติดตามรายชื่อผู้เข้าประกวด Miss Universe 2020 ค่ะ เดนมาร์ก แอมแมนดา เพทรี อายุ 25 ปี สาธารณรัฐโดมินิกัน คิมเบอรี่ คิมิเนส อายุ 23 ปี เอลควาดอร์ เลล่า เอสปิโตซา อายุ 23 ปี เอลซัลวาดอร์ วานเนซ่า เวลัส อายุ 24 ปี ฟินแลนด์ วีวี อันโตเนน อายุ 24 ปี ฝรั่งเศส อมองจิน เพทีอายุ 23 ปี กานา เชลซี ทายุย อายุ 25 ปี สหราชอาณาจักร เจเน็ต เอคัว อายุ 27 ปี เฮติ เอเดน เบเรดอยฟ อายุ 24 ปี ฮอนดูรัส เซซิเรีย รอสเซล อายุ 25 ปี ไอซ์แลนด์ เอลิซาเบธ ฮอลดา อายุ 21 ปี อินเดีย แอดลีน กัสเทลิน อายุ 21 ปี
อยู่กันในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Pop News Special เส้นทางสู่ Miss Universe 2020 นั่นเองค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดประจำชาติ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเป็นแบบ VTR เนาะของสาวงามทั่วโลกเลยต้องบอกว่าสวยกันทุกคนเลยยังไงก็ไม่ว่ายังไงอแมนด้าสวยสุดตอนนี้คือต้องส่งใจเชียร์เธอนะคะ
เฮ้ยแต่ว่านิดนึงนิดนึงเพราะว่ามิสลาว
มาแรง
สวยมากน่ารักมากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเชียร์อแมนด้าสิเราจะมาชมมิสลาวทำไมล่ะนะ
ค่ะ เราก็ต้องเชียร์ไทยแลนด์แหละแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าปีนี้สวยกันหลายคนมากๆเลย
เออ ใช่ ก็ถือว่าทำให้การแข่งขันมันสนุกขึ้นอ่ะถ้าพูดตร่งๆนะเพราะว่าคู่แข่งสูสีกับเราอะไรแบบนี้ช่วงนี้ก่อนจะไปดูการเตรียมตัวประกอบชุดประกาศของอแมนด้าเนี่ย
สนุกใช ค่ะ
เราไปดูชุดประจำชาติของหลายๆประเทศนะฮะที่เขาเรียกว่ามาวิน
คือปีที่แล้วเนี่ยประเทศฟิลิปปินส์เขาได้ไปรางวัลนี้โอ้ปีนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะรวบรวมมาให้แล้วว่าแต่ละชาติจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ใช่ ครับ
อีกหนึ่งรอบการประกวดบนเวที Miss Universe ที่แฟนๆ นางงามรอคอยกัน ซึ่งถ้าใครจำกันได้ในปี 2019 ผู้ที่คว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมได้แก่เกซินีกานาดอสจากประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งในปีนี้เหล่าสาวงามทั้ง 74 คนก็ได้ขนเอาความโดดเด่นของประเทศตัวเองมาโชว์กันชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร เพราะแต่ละชุดนั้นแสดงถึงศักยภาพในด้านความคิดสร้างสรรค์ การนำเสนออัตลักษณ์ และจุดเด่นของแต่ละประเทศให้ประจักษ์สู่สายตาชาวโลก วันนี้ทางรายการจึงรวบรวมชุดบางส่วนมาแนะนำให้แฟนๆ ได้ยลโฉมกันค่ะ ขอเริ่มที่ตัวแทนสาวงามจากออสเตรเลียที่ปีนี้ชุดได้แรงบันดาลใจมาจาก Black Swan หรือหงส์ดำ ซึ่งเป็นนกพื้นเมืองของออสเตรเลีย และชุดนี้มีขนนกทั้งหมด 105 ชิ้นค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซียปีนี้มาในชุด Komodo Dragon หรือมังกรโคโมโด เป็นสัตว์พื้นเมืองตามความเชื่อของอินโดนีเซีย ว่ากันว่าชุดนี้มีความยาวถึง 10 ฟุต และมีน้ำหนักมากถึง 300 ปอนด์หรือคิดเป็นกิโลกรัมอยู่ที่ 130 กว่ากิโลกรัมเลยค่ะ โดยชุดนี้ที่ส่วนหัวเป็นระบบหุ่นยนต์ผสมมอเตอร์ ถุงมือสร้างขึ้นด้วยระบบ LED เรียกว่าล้ำสุดๆค่ะ ตามมาด้วยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาในชุดประจำชาติที่มีชื่อว่าอารยธรรมล้านช้าง เป็นดีไซน์แบบฉบับคนลาว 100% ออกแบบและมุ่งเน้นส่งเสริมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของลาวให้ชาวโลกได้เห็นค่ะ ขยับมาใกล้ๆไทยอีกหน่อยนั่นก็คือมาเลเซีย งานนี้ยิ่งใหญ่รัชดาลัยมากๆ เพราะยกบ้านมาทั้งหลัง น้ำหนักรวมกว่า 45 กิโลกรัม กับชุดที่มีชื่อว่ากัมปุงกูค่ะ และปีนี้เวียดนามก็ได้เปิดตัวชุดอ่าวใหญ่ตกแต่งอย่างสวยงาม ประณีตทั้งลวดลาย งานปักแถมด้วยเครื่องหัวสุดอลังการค่ะ คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ สาวงามจากประเทศอิสราเอล ปีนี้เตรียมชุดหน้ากากอนามัยเข้ากับสถานการณ์โควิด -19 สุดๆ โดยชุดนี้ทำมาจากหน้ากากอนามัยจำนวน 300 ชิ้นค่ะ ปวยโตริโกเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ออกแบบชุดได้อย่างสร้างสรรค์และแปลกตาค่ะ โดยนำเรื่องราวจากสารคดีชีวิตและอาชีพของวอลเตอร์ เมอร์คาโด นักโหราศาสตร์ที่มีอิทธิพลและมีความสำคัญมากที่สุดในละตินอเมริกาค่ะ ปิดท้ายด้วยชุดประจำชาติของไทย ไตรรงค์อนงนาสุพรรณมัจฉา ซึ่งนำความสง่างามของนางสุพรรณมัจฉา ปรับโฉมให้ออกมาเป็นความงามแบบปลากัดไทย เสริมความโดดเด่นด้วยสีสันของธงไตรรงค์ลงบนครีบปลากัดเป็นตัวแทนของนักสู้แห่งสายน้ำสยามประเทศ ตอกย้ำภาพลักษณ์ของนักสู้ของไทย เช่นเดียวกับอแมนดาชาลิสาออบดัมที่มีศักยภาพเพื่อสร้างชื่อให้ประเทศไทยประจักษ์สู่สายตาชาวโลกค่ะ
โอ้โห ดูแล้วก็มีแรงฮึดแรงเชียร์เหมือนกันนะคะ แต่ละประเทศเขาก็จัดเต็มนะ อย่างที่คุณหนูบอกไปมันมีทั้ง โอ้โหเอ็มเห็นครีบซ้าย
คลิปซ้ายคลิปขวา
ครีบขวาข้างบน
มีหัวข้างหน้าแล้วก็หางข้างหลัง
ใช่แล้วก็ใส่ส้นสูงอีกงานนี้ก็เป็นห่วงเธอเหมือนกันว่าเอ๊ะเธอจะเตรียมตัวแล้วเธอจะใส่ได้ไหมอ่ะไปฟังกันดีกว่าค่ะสำหรับการเตรียมพร้อมในการใส่ชุดนี้ค่ะ
จริงๆไม่กังวลค่ะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่ใส่ค่อนข้างง่าย แต่ถ้าต้องให้คนช่วยจริงๆก็คงจะแค่ข้างหลังแค่ใช่ค่ะ แต่ที่เหลือใส่ง่ายมากใส่ง่ายมากก็เลยไม่กังวลเลยค่ะ
อันนี้ก็สบายใจขึ้นนิดนึงคือน้ำหนักอาจจะลดลงแล้วก็มีการปรับเล็กๆน้อยๆให้มันเหมาะกับอแมนด้ามากขึ้น
ใช่ฮะยังไงรอติดตามก็แล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะฮะให้สาวงามจากประเทศไทยอย่างอแมนด้านั้นเข้าสู่รอบท็อป 21 กันได้นะครับผ่านทาง www.missuniverse.com แล้วก็ทางแอปพลิเคชันด้วย Official Miss Universe นั่นเองนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณชุดพิธีกรนะคะสวยๆเลยทั้งคู่เอ็มแล้วก็คุณอู๋นะคะของเอ็มเองมาจากแบรนด์ passion.official ค่ะแล้วก็เครื่องประดับนะคะจากแบรนด์ Dear Ring นั่นเองค่ะ
ส่วนของผมนะฮะขอบคุณแบรนด์จีราสตูดิโอด้วยนะครับ
วันนี้หมดเวลาของ Pop News Special แล้วนะคะเดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาเจอกันใน Pop News Daily วันนี้เอ็มอูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ